ทักทายสบายดีทุกคน พบพ้อกันคือเก่าเด้อกับช่องคอมมี่ลูกชาวนา พบพ้อกันในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่โศกเศร้าไว้อาลัยเนาะกับการจากไปของเอื้อยสอน เป็นการจากไปแบบบ่มีวันหวนคืนพี่น้อง ตอนนี้ก็ลาวได้จากไปอย่างสงบสุขแล้ว หีบหอโลงเพิ่นก็มาแล้วเนาะพี่น้อง
ไปหาเก็บเอาหยังออกมาก็
มัดแข้งมัดขาเลยสิย่างแนวใด
เออสิว่าเห็นนุ่งเงินนางมีแฮงบ่
มันบ่ได้มัดได้
เจ็บ
มันสมัยใหม่เลยเฮ้ย มันสิติงไปไสมันอยู่ในโลง มันสิสิจ้างแนวใด
แจ้งตามาเช้าพู้นแหล้วเฮ้ย เมี่ยงหมากะเนาะ หนาวบ่นะ ไสล่ะเสื้อแพรแขนยงแขนยาวเจ้าน่ะลูก
อย่าให้สลิปออกเด้อ
อย่าลืบ
อย่าลืมมันเด้อ
ถ้าลืมแล้วก็บ่ได้แหละ
ลืมมันบ่ได้ได้นะ
ให้ให้แรงนะโทรไปบอกลาวมื้ออื่นเช้าแม่ข้อยสิมาเอาแล้วเงินผู้นั้นผู้นี้มันบ่ได้ยากดอกอีดอมนะไปแล้วมันก็ถามว่ามาเอาเงินบ่มา
นั่งนั่งโทรบอกลุงพงษ์เด้อนะเด้อกูสิเข้าไปเอามื้ออื่นน่ะ
เงินลูกไผ่เพิ่น
เออ บอกลุงพงษ์นั่นบอก
ส่งแล้วก็โทรบอกลาวว่าแม่เฮาสิเข้าเอามื้ออื่น
โทรบอก ว่ากูสิเข้าเอาเงินมื้ออื่นน่ะบอกเราโลด
สำหรับหีบห่อก็ญาติพี่น้องเพิ่นก็เอา
ส่งไปใช้ค่ะ
ราคาที่ถูกที่สุดเนาะ ราคาถูกที่สุดนี่ก็เป็นเงิน
มันอยู่ในเลขบัญชีนี้เบอร์เงินละนั่นเบอร์ส่ง
แปดพันบาทเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ด เฮ็ดส่ำกำลังแรงถึง
เออลูกไปบ่เบิ่ง
เฮ็ดส่ำกำลังแรงเราสู้ไหวเนาะพี่น้องเอ้ย
กูจะเบิ่งให้ เขาให้เทิงเบอร์เขาให้เทิงเงิน
โอ้ย ลูกสาวเพิ่นก็นอน นอนอิ่มหรือบ่อิ่มแหล้วนี่ลุกมาแล้วเด้ คนแซวแซวน้อยน้อยก็ นางเอ้ย เอาน้องเด้อมนเอ้ย นาง เอาน้องเด้อลูก อุ้มเอาน้องน่ะ อุ้มเอาจักหน่อยน้องสิไห้ บ่เอาไปหาพ่อเดะ
เอา ขันทวงศ์
อือ
ไม่ใช่สลิปเงิน
กินกินแท้งยา อืมปบยาสักแม่ ปวดหัวปวดหาง
ตอนนี้เพิ่นก็เอาเข้าหีบเข้าห่อแล้วแหล้วเนาะ
บ่ได้ปูสาดบ่ บางอัน พื้นหิน
บ่บ่บ่ บ่ปูเดะ ถอนกล้วยฮ้อง ใส่ยุกใส่ยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
กินบ่นักติ เอาเอากล้วยนะให้มันซะ
ยัง
สิ้น
ไอ้ตายไอ้ตายอย่า
ใหม่ก็มี
อย่าไปใส่เบิดได้
นะ ค่ะ เก็บออกแล้วสองอัน
กองบาง
แขนยาว
เอ้า
แขนยาว
ทั้งหัวบ่คือปิ่นตีนทั้งตีนคือปิ่นหัว
จักดิ
บ่ทั้งทั้งนี้คือเป็นตีนบ่คือว่าไม้หัว แนวหรือว่าแนวนี้บ่ ฮะ คือสลับหัวท้าย สะ
ใส่บ่ถือได้ฮะเอาใส่เอาทั้งหัวใส่ทั้งตีน
ใส่บ่ถูกเด้นี่
เอาตีนใส่ทั้งหัว
เออไม้ใหม่เอ้า แม่นๆ
ลบตัวนี้
อืม
ติดใหม่ ติดไว้เขียนใหม่เปิดมาเขียนใหม่
<laughs>
เปิดเอาออก เปิดออกจากตาได้นี่เนาะ
ขี้ร้ายแล้วบัดนี้
ขี้ลายแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อืม
เรียบร้อยแล้วขี้ลายนะ
สติดีขนาดเนาะ อ้อ อยู่ตารางก็มี อยู่ตารางก็มีญาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นรอท่าอั่น รอท่าให้เขาหีบเขาโลงเรียบร้อยแล้วก็
อืมถอนกล้วยนี่ไปเห็นอะไรนี่ถอนกล้วย
เพิ่นจั่งสิขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ ผู้ใหญ่ลำเพิ่นผ่าถอนกล้วยเนาะเพิ่นสิเอาไปห่องหีบ มีสูตรมีเคล็ดลับเดะพี่น้องเอ้ยตัดบาดเดียวให้ขาดเพิ่นว่า
เนี่ย เอาเอามาเทเนี่ยของเจ้า
ผ่าแล้วก็แกะพอทำผ่าจังแกะบาย
เกียร์เช็ดมันแห้งได้ที่ได้
ก็ที่ให้พวกนี้ไปสั่งน้ำเจ้า
เอิ้นตีทั้งลุ่มก็หาเหือหาแฮง
สี่เท่านี้บ่
เหลือก็สี่แล้ว
สี่เท่านี้บ่เออมันหายยอดแต่สี่แล้ว
โอ้ยสี่คนเงาเดียว
ให้บ่เห็นมีถอดกล้วยเห็นว่ามี
บ่มีได้อีก
บ่เห็น
เห็นยามเลยมีแหละ
ต้องมือกัน
วิทย์สักตัวนี้แล้วไป
ผ่าเย็น
บ่วิทย์
วิทย์อยู่ตี
สักก็เว้ยไปพูดเลย
เครื่องได้ที่ตกลงแต่หัวเจ้านะ
โอ้ยเด้อคันวี
แล้วแปลแล้วมันตก
เราไปถอดท้องนี่อยู่ตรงเล่นนั่นไม่มีนี่นี่ผมทำ
ขามันก็ได้
ยกยกมันลุดเข้ามาเนาะ
ไปเลย
ลุดเข้ามาให้แล้วลุดเข้ามา
ให้ยาแล้ว
มาเลยเอากาดเพิ่มเลยมามาบัดนี้ มาพงมา
เอายกมา
ถามโลดนะ
เดี๋ยวมันเข้าใน
เดี๋ยวว่าเนี่ย
บ่ปานใดดอกตัวนี้ตัวนั้นตัวหนักนะ
ตัวนี้บ่นักตัวนี้เด้ตัวนี้หกแม่นี่ก็เฝ้าคือกัน
ตัวนั้นนะ
ยังคือตัวหอดพูดจะอยู่อย่างมันบุวิ
จ้ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้
นั่นเด้โอ้หลังคารถคุณ
นี่เขาลงไปแล้ว
บ่หิเนาะ บ่หิ
วิตัก
จอมมีใจเลย
เออ
บ่ใส่แหละ
บ่ใส่ได้
ผ้าใส่
เรียกแม่
ไม่ตัวหนักตรงไหนน้ำมันอยู่ลุ่ม
มันบ่มีกับผ้าใส่เนาะ ใส่ บองค่ะ
เอาขึ้นมาเอ้ไว้ตั้งไว้ตรงนี้นะ
แต่เด้อนี่แล้วก็ใส่
ได้ได้ใส่แล้วตัวได้ได้แล้ว
ดอก
พี่หัวพี่เนาะหัวพี่ข้างพี่พี่เลยว่ะครับแต่ว่าเออไปพุ่นไปพี่เลยถึงแล้ว
ฉันว่าบ่ถึงอย่างถึงเลยเนาะ
คันมันลงเทื่อนึงมันจะลงเลยนะ
อ้ามาคายังแดกกันด้วย
วิทย์ก่อน ยังวิทย์ ใช่ครับก่อนพูดไปแต่คือเลยว่า
แถวเฮายังว่าอันกินหัวใส่หยัง
สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ได้มาแล้วบ่ที่ดินนะ
ดมดมแล้ว
ลูกสาวหล้าเพิ่นก็ลุกมานั่งคอกมอกพี่น้องเอ้ย เอื้อยน่ะคือสิแม่นลงตาราง จบคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี
มันหนาวเนาะ